หลังจาก All New Mazda BT-50 เปิดตัวในไทยช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา ทางด้านเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชา เปิดตัวตามหลังในเดือนเมษายน 2021 โดยจะมีดีไซน์เดียวกับเวอร์ชันไทยนะครับ และแน่นอนว่ารุ่นท็อปที่เป็นตัวแต่งพิเศษ เพื่อชนคู่แข่งอย่าง Ford Ranger Wildtrak หรือ Toyota Revo Rocco ทาง Mazda BT-50 ยังไม่มีนะครับ ทำให้ Mazda กัมพูชา เปิดตัวเวอร์ชันตกแต่งพิเศษในชื่อ Extreme สำหรับ Mazda BT-50 Extreme ในกัมพูชา ทางเรายังไม่มีข้อมูลเชิงลึกมากนัก รวมถึงราคาจำหน่าย แต่จากการอัปเกรดของเวอร์ชันดังกล่าว จะมีทั้งคิ้วซุ้มล้อสีดำขนาดเล็ก สร้างความดุดันต่อเนื่องกับล้ออลลอยลายใหม่ โทนสีดำ พร้อมยางออลเทอเรนเน้นการลุยมากขึ้น สติกเกอร์ลายกราฟิกสีดำข้างตัวรถ และอักษรโลโก้ Extreme ส่วนด้านท้ายติดตั้งชุดลากจูง นอกจากนี้ในวิดีโอแนะนำ มีการอัปเกรดช่วงล่างใหม่ ทั้งในส่วนโช้คอัพและสปริง จาก Iron Man สำหรับขุมพลังจะเป็นดีเซล 3.0 ลิตรเทอร์โบเหมือนกันนะครับ ไม่มีการปรับจูนเพิ่มเติม โดยให้กำลัง 190 แรงม้า แรงบิด 450 นิวตันเมตร พร้อมเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด และขับเคลื่อน 4 ล้อ พร้อมเฟืองท้าย diff lock BT50 Extreme ในกัมพูชา ถือว่าเป็นตัวแต่งพิเศษเพื่อสร้างความหลากหลายแก่โมเดลดังกล่าว ทางด้านเวอร์ชันออสเตรเลีย ก็มีตัวแต่งพิเศษแบบจัดเต็มกับ BT50 Thunder ส่วนในตลาดเมืองไทยมียอดขายอันดับสุดท้ายของกลุ่ม หากไม่นับทาทาซีนอนที่ไม่มียอดขายมาหลายเดือน ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตกใจไม่น้อยนะครับกับ BT50 ทั้งๆที่เป็นรถใหม่ที่สุดในกลุ่ม ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ว่า BT50 ในไทยจะมีความเคลื่อนไหวอย่างไร